สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะวันนี้จะมาทำรายการอาหารแบบแปลกๆเพื่อนๆอันนี้จะเป็นหอย หอยที่เฮาได้มาจากคลองเด้อพี่น้องว่าบ่ฮู้ว่าสิเจ้าชื่อห้องกันแบบใดเนาะส่วนแม่น้องไอติมลุยแม่น้องไอติมกินแหลกเจ้าเขาจะฮ้อง หอยกาบเขาเรียกหอยกาบพี่น้องอยู่ในคลองธรรมชาติของเฮาเนาะ วันนี้เอาขึ้นมาเฮ็ดจังไดสิข้อยคิดข้อยสิมาผัดทุกคนข้อยสิมาเฮ็ดผัดเนาะผัดคือมาหอยลายนี่ แต่มาหอยอันนี้ก่อนสิผัดข้อยสิลวกก่อนทุกคน ข้อยสิลวกเอากลิ่นคาวเขาออกก่อนเนาะลวกน้ำร้อนบัดนี้เราสิทำการแบบ คนไปคนมา คือเขาล้างอะไรพี่น้องอ่ะล้างให้เขาออกไปเขาก็ล้างดีแล้วบัดนี้เรามาลวกอีกเทื่อหนึ่งเพื่อให้กลิ่นคาวกลิ่นหยังเขาหายไปเนาะเฮาจะทำการนำมาผัดพี่น้อง เราจะไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าหน้าตาที่ผัดมันจะกินมันจะเป็นออกมาจังใด ติดตามตอนต่อไปเลยพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ทำการจะมาผัดกันนะทุกคนเขาจะเอาลงเนาะตอนนี้ ว้าว เอาลงน้ำมันเลยทุกคน เราจะมาใส่หมากพริกแบบนี้ ใส่หมากพริกเลย ปรุงลงไปพี่น้องมีหยังปรุงลงไปให้หมด อ้าวนี่เขาก็มาหยอดน้ำปลาทุกคนน้ำปลานี่หยอด กะเอานะทุกคนนะ แต่เป็นกาใส่ช้อนเขาก็อยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะเด้อทุกคนเด้อ เขาก็มาเพราะว่าหอยนี่เป็นหอยอยู่ในคลองนะทุกคน บ้านเขาห้องหอยกาบเนาะ เขาก็ปรุงรสดีพี่น้อง ปรุงรสดีลงไปแล้วก็ผงชูรสลงไปเนาะความนัวแล้วแต่ว่าคุณชอบเนาะคุณชอบแบบ ต้องการแบบนัวหลายนัวหน่อยก็จัดไปเลยทุกคนอันนี้เนาะ ตอนนี้ก็จะมาเติมด้วย เติมด้วยน้ำมันหอยทุกคนอ่า น้ำมันหอยลงไปเลย เพราะว่าหอยนี่เขาต้องลวกทำความสะอาดเขาให้ดีแล้วพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในดินเนาะอยู่ในนั่นนะ เขาก็ต้องคัดความสะอาดเขาล้างคัดทูเขาให้ดีเพื่อว่าเปลือกของเขาน่ะ มันจะบ่ต้องมาเวลาเขามาผัดนี่มัน บ่ต้องมีกลิ่นดินกลิ่นทรายนะทุกคน เนาะก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องน่ากินบ่พี่น้อง ไม่มีกลิ่นคาวเลยทุกคน รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งให้ให้เกือบให้เปลือกเขาละตีออกมาพี่น้องให้เขาหลับความรสชาติความเค็มความอร่อยเข้าไปแล้วเขาถึงมาเติมผัก นี่เขามาเปิดเบิ่ง ว้าวพี่น้อง อันนี้เขาก็มาเติมผักพี่น้องผักกันน้อยเดียวพี่น้องก็ติดเดียวเองนี่ ไม่ได้ไปตลาดพี่น้องเก็บเอาในข้างบ้านหน่อยเดียวพอมีกลิ่นหน่อยๆเนาะ เขาว่าใส่ผักโหระพาหลายๆดิปลาที่โทษพี่น้องโคตรจะแซ่บโคตรจะหอมเลยพี่น้องเอ้ยดูมันไง นี่มาดูพี่น้อง นี่ บักซีใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่บ่ให้มันน่าถึงได้สดๆเลยทุกคน ไปไปตายกินพี่น้องเอ้ยอ่ะวิธีผัดกับอยู่ประมาณนี้ทุกคนเนาะ อันดับแรกเราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องในกระทะใบนี้เนาะ อ่าขอให้กระทะใบนี้นำพาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน มาเบิ่งแม่น้องไอติมกินแหลกแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำไปด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี